สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำแอปงานออนไลน์มาใหม่นะคะ สมัครรับฟรี 50 บาทนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ให้คัดลอกตรงนี้นะคะ ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome เพื่อดาวน์โหลดแอปนะคะสำหรับแอปนี้เขาบังคับให้ดาวน์โหลดแอปนะคะ เมื่อโหลดแอปแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอออกจากระบบก่อน เมื่อโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่สมัครทันทีนะคะ ช่องนี้นะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วนช่องนี้ให้ใส่ชื่อยูทของเรานะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งรหัสยืนยัน จากนั้นให้นำรหัส OTP ที่ได้ในโทรศัพท์นะคะ มากรอกตรงนี้นะ ส่วน2ช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านให้แนะนำใส่ 6 ตัวขึ้นไป หรือว่า 10 ตัวนะคะ จะเป็นตัวเลขผสมภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นรหัสเชิญนะคะ รหัสเชิญของแอดนะคะ 932931 นะคะ 932931 นะคะไม่ใช่ แป๊บนึงนะคะ 932931 นะคะ หลังจากกรอกข้อมูลนะคะ หมดทุกช่องแล้วนะ กรอกตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็นำรหัส OTP มาใส่ตรงนี้แล้วนะคะ กรอกรหัสผ่านเรียบร้อย แล้วก็กรอกรหัสเชิญนะคะ ถ้าใครมีรหัสเชิญของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนนะคะ แต่สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ใส่รหัสเชิญของแอดก็ขอบคุณมากนะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ อันนี้แอด จับกดจำไว้นะคะ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นของประกาศของทางแอปนะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อน1คนนะคะ เพื่อน1คนเติมเงินนะคะ เป็น VIP 2 เราจะได้รับ 50 บาทนะคะ ถ้าเชิญ2คนเราจะได้100บาทนะ ถ้าเชิญ5คนเราจะได้250 บาทนะคะ สมัครครั้งแรกนะคะ เราจะได้50บาทตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะจะได้50บาท อันนี้จะเป็นตั้งค่ารูปประจำตัวนะคะ ชอบรถคันไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ สมาชิกที่สมัครเข้ามานะคะ เมื่อได้รับ50บาทและให้กดเข้าไปตรงนี้นะ กดเข้าไปตรงนี้แล้วเขาจะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะ สั่งซื้อนะ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาให้เรากรอกที่อยู่ก่อนนะ ถึงจะปั่นบิลได้ ให้เรากรอกที่อยู่นะคะ กรอกที่อยู่เป็นชื่อเราที่อยู่ปลอมได้นะคะ จากนั้นเราก็กด เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดมาปั่นสินค้านะคะ เราจะปั่นได้1งานนะ ปั่น1งานเราก็ได้ค่าคอมอยู่50บาทนะคะ ถ้าใครตั้งค่าแล้วหาบิลสินค้าไม่เจอให้มาดูตรงนี้นะ มันจะค้างอยู่ตรงนี้นะ มันจะค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครแบบเผลอมือไปโดนนะคะ ก็ให้มากดดูตรงนี้แล้วก็ส่งงานตรงนี้นะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วเราจะได้5บาทนะคะ อันนี้สำหรับ ที่เราแบบทำฟรีแล้วได้50บาทนะคะ สำหรับที่ใครอยากจะเติมเงินเพิ่มนะคะ ก็ VIP 2 นี้เพียง300บาทนะคะ จะได้ 0.75% นะ ส่วน VIP 3 นี้นะคะ จะได้ 0.8% นะคะ ก็เรทตามนี้เลยนะคะ แต่สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่อยากลงทุนก็สมัครเข้ามาแล้วก็ได้50บาทนะ ปั่นงานได้1บิลนะคะ ได้ค่าคอม5บาทนะ หลังจากที่เราปั่นบิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูในส่วนของการถอนนะ ถอนเงินตรงนี้นะคะ ถ้าใครกดตรงนี้แล้วถ้ายังแบบว่า ยังไม่ได้ตั้งค่าบัญชีธนาคารมันจะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งค่าบัญชีธนาคารก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาให้ถอน 49 นะหัก 10% ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าเงินฟรีเนาะเขาให้เรามา 50 บาทแล้วก็สามารถถอนได้ ไปที่ผูกบัตรธนาคารก่อนนะคะ ผูกบัตรธนาคารเขาก็จะมีให้เรากรอกนะคะกรอกชื่อกรอก เลือกธนาคารแล้วก็กรอกเลขบัตร เลขบัญชีธนาคารของเรานะคะ ในส่วนของการถอนเงินนะเขาจะให้เรากรอกรหัสถอนเงินตรงนี้นะเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ใช้ตัวเลขเดียวกันกับรหัสผ่านนะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นก็นี่ถอนรหัสผ่านนะกดตรงนี้นะอย่าสับสนนะคะ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะที่เราสมัครทีแรกนะใส่3ช่องนี้เหมือนกันเลยนะคะจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ เวลาเรากดถอนเงินน่ะเราต้องใส่รหัสถอนเงินนะคะถึงจะถอนได้นะ เดี๋ยวแอดจะลองถอนให้ดูเลยเพราะว่าแอดปั่นบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปั่นได้1งานนะได้ค่าคอมมา5 บาทนะคะ เดี๋ยวจะลองถอนให้ดูนะคะ พอแอดกดถอนแล้วนะคะมันขึ้นแบบนี้นะคะแสดงว่ายังไม่ถึงยอดขั้นต่ำในการถอนนะคะก็พรุ่งนี้มาปั่นกันใหม่แล้วกันนะคะ ว่าจะถอนได้ไหม แอดยังไม่แน่ใจว่าเว็บนี้น่าจะถอน100 บาทหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะแล้วก็แอดก็สอบถาม ตรงนี้อยู่นะคะแอดสอบถามแอดมินไปอยู่เขายังไม่ตอบมานะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะลองทำ แอปนี้นะคะก็สามารถ คลิกดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะจากนั้นก็ตรงนี้นะคะรหัสผ่านของแอดรหัสเชิญของแอดนะคะ932931นะคะก็ สมัครกันเข้ามาลองทำดูนะคะ สมัครรับฟรี50 บาทนะจากนั้นก็มาปั่นงานนะได้วันละ1บินนะคะเก็บวันละ5 บาทนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะถ้าใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะก็สามารถที่จะนำลิงก์ของเราไปโพสต์ในกลุ่ม LINE หรือกลุ่ม Facebook ได้นะคะเพื่อให้สมาชิกมาสมัครเผื่อเขาอัพเป็น VIP เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเช่นกันนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ ส่วนมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมาทำคลิป ให้ดูกันอีกนะคะว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่หรือยังไง หรือการถอนเป็นยังไงนะ อันนี้แอดสอนพอคร่าวๆนะคะว่าวิธีการดาวน์โหลดแอป แล้วก็วิธีการสมัครนะ พอคลิกที่ลิงก์แล้วนะคะเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์นั้นไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จากนั้นก็ดาวน์โหลดแอปเนาะ จากนั้นที่ก็คลิกคำว่าลงทะเบียนนะคะ เขาก็จะมีให้เราใส่รายละเอียดของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อยูแล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็รหัส OTP เนาะ แล้วก็รหัสเชิญ รหัสเชิญของแอดนะคะ 931 932 931 นะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ใส่รหัสเชิญของแอดแอดก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะคะก็ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆก็สามารถที่จะ นำลิงก์ของเรานะคะ ตรงนี้นะ กดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่กดตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตรงนี้จะเป็นลิงก์สำหรับ ให้เราดาวน์โหลดนะคะ พอสมาชิกกดเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ จากนั้นก็ กรอกรายละเอียดตามนั้นนะคะ แล้วก็กรอกรหัสเชิญนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ ถ้าดูคลิปไม่จบแล้วจะ ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่า บางคอมเมนต์น่ะพอแอดจะอธิบายยาวๆ มันก็คือกลัวจะไม่เข้าใจเนาะ ดังนั้นก็คือให้สมาชิกทุกคนดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็จะเข้าใจวิธีการทำงานนะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มองว่ามันได้น้อยหรือไม่โอเคก็ผ่านไปก็ได้นะคะ แอดไม่ได้บังคับนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ